ผมอยากจะจ้างบริษัทคุณให้ทำโฆษณาน้ำดื่มให้ผมสักหนึ่งแคมเปญ แต่ผมมีงบอยู่เท่านี้
ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
จะทำได้จริงๆเหรอครับ
ได้จริงๆค่ะไม่มีปัญหาค่ะเซ็นตรงนี้เลยค่ะ เซ็นตรงนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ ฮะแสนเดียวเองเหรอ
เฮ้ยแสนเดียวกับโฆษณาหนึ่งแคมเปญเนี่ยนะ จะบ้าเหรอ จะทำได้ยังไง แค่ค่าความคิดของเราก็ไม่ได้แล้ว
คิดอะไรกันมาก ไม่เห็นต้องคิดอะไรเลย
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเซ็งเด่นเธอตัวแม่เต็มเต็ม เจ็บอกซ้ายเลยลงมาตอมลูกมาก ถูกคนสวยมาโยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้ว
น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มบียู
อยากคิดจะต่อเวลาให้ยาก อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่
There's no going back.
รู้ไหม ฉันกำลังจะได้ขึ้นมาอยู่บนเรือนนี้แล้วนะ ท่านเจ้าคุณโปรดฉันมาก
จริงเหรอ ฉันดีใจด้วยนะ
ท่านเจ้าคุณ อย่านะคะ อย่านะคะ อะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรอย่านะคะ อยู่ข้างห้องกันเลยนะ อึดอัดใจจริงๆ
สามณี เธอทำอะไรถึงได้สวยขนาดนี้น่ะ
ตรงนี้สิ น้ำบียูฉันกินทุกวันเลยอ่ะ <laughs> น้ำถึงสวยแบบนี้ไง อ่ะ รับไปฉันให้
กูไม่ได้ล้างเลยนะไม่ได้ล้างเลยนะมึงล้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
มึงล้างหรือเปล่า เปล่าครับ มึงล้างหรือเปล่า
กูดันเอียง อ้าว ดันทำไม
มันจะได้ราบรื่น
ห้วย
มาละเตะเบาๆพอเตะเบาๆอืมโอ้
เจ้าใครปราบกูไม่มีทางหรอก
สงสัยมึงคงจะเหนื่อย
ขอบใจ
กูไปละ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย สดชื่นจังเลยน้ำดื่มบียูเนี่ย
กูขอคืนของมังลี กูไปแล้ว
มึงคนแรกเลยดิแต๋ว
มึงจำไว้เลยนะถ้ามาทำอะไรคนในหอนี้มึงเจอดีแน่อีวรนัท
อะไร
เหี้ยไง
ไปกันเถอะวรนัท ไปกันเถอะอุสามณี
สงสัยหอนี้ เจ้าที่จะแรง
หนูอาริยาเองค่ะเจ๊หนูไม่ได้เหรอคะ
ย่า
เป็นไงมาไงเหรอคะถึงมาที่นี่ได้ เหนื่อยมากินน้ำก่อนไหมคะ
เอามาให้ฉันสิยะ
ได้ค่ะ
ย่า
น้ำของเจ๊ดื่มน้ำจะได้สวยเหมือนหนู
ย่า สดชื่นดีจังเลย นี่เจวยูน แกทำของใส่อคอยชิมิ
เปล่านะเอาโคยมาพยูนเพราะความสวย
กระจกบ้านไหนของเธอที่บอกว่าสวยน่ะ
ทุกบ้าน
อีพออีพออยู่ห้องไส
อยู่ห้องหนึ่ง แฮะ หลอกได้แม้กระทั่งผี
อีพออีพออยู่ห้องไส
อยู่ห้องสอง หลอกซ้ำหลอกซากหลอกซ้อนซ่อนเงื่อน
พออีพออยู่ห้องไส
อยู่ห้องสาม
เจ๊แต๋วเจ๊แต๋วเจ๊แต๋ว เจ๊ลุกขึ้นไปแปรงฟันก่อนไปเนี้ย
อืมอีแพนเค้ก
ไหนบอกของที่หนูจะซื้อมาให้หนูไง
อืมอะไรเหรอ
เอ้ยอย่าทำเป็นลืมไม่ดี
อะไร
ตุ๊กอะไรนะตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กแก
วางเอก ตุ๊กอะไรนะ
ผมว่าตุ๊กตาสิ
ไหนอ่ะ
ว่าไม่ลืมหรอก นี่ไง
อุ้ยนี่มันตุ๊กตาอะไรอะเจ๊
ตุ๊กตาโค
งั้นหนูจะตั้งชื่อว่าอีแต๋
น้ำมันชื่อโก
ว ตุ๊กตาหนู
อ๋อเหรอ
อีแต๋วอีตอแหล
มึงด่ากูเหรอ
ด่าตุ๊กตา
อ๋อไม่เป็นไร
อีแต๋วอีเลว
มึงด่ากูเหรอ
ด่าตุ๊กตาโอ้เจ๊หูอย่าหาเรื่องสิอีสัตว์
มึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึง ไปก่อนนะเจ๊
อ่า
เดี๋ยววันหน้าจะมาหาใหม่อีดอก
มึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึง
พักหลังด่ากูเยอะนะ อาโคยมึงขี้เหรอ คงบ้าอะไรขี้บงที่นอน
มาเดินคนเดียวไม่กลัวผีเหรอ
ก็ ไม่ค่อยกลัวค่ะ
ที่นี่ผีดุนะ
ที่นี่มีผีด้วยเหรอคะ
มีสิ ดุมากด้วย ไม่เชื่อลองเปิดไฟดูสิ
มึงเจอกูแน่ อีเหี้ยอีผีอีเหี้ย นี่สิ น้ำดื่มที่อุสามณีเลือก น้ำดื่ม บี ยู
เฮ้ยพวกเราว่าเราต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะ
ต้องทำให้ได้เราต้องเราต้องเอาเรื่องใช่
ต้องเอาให้ถึงสุดมันมันไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่ได้อะ
เออ
ถ้าเกิดไม่โดนจับก็ไม่ได้นะ
ยอมไม่ได้เพราะเราตั้งใจทำมากแล้วมาก๊อปกันอย่างเงี้ย
มันง่ายไปแล้วอ่ะ
คือพวกคุณห่วยอ่ะ
ห่วยมาก
ไม่ไหว
ไม่มีความคิดของตัวเอง
คุณตำรวจต้องจัดการนะครับ
ต้องจัดการนะคะ
เอาละเอาละเอาละ
เราจะเอาเรื่องถึงที่สุด
เอาละเอาละเดี๋ยวผมจะสรุปโทษตามนี้แล้วกัน ความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา มาตรา สามร้อยยี่สิบแปด ประมวลกฎหมายอาญาบัญญัติว่า ถ้าความผิดฐานหมิ่นประมาทได้กระทำโดยการโฆษณาด้วยเอกสาร ภาพวาด ภาพระบายสี ภาพยนตร์ ภาพ หรือตัวอักษรที่ทำให้ปรากฏด้วยวิธีใด แผ่นเสียง หรือสิ่งบันทึกเสียงอย่างอื่น กระทำโดยการกระจายเสียง หรือด้วยการกระทำการป่าวประกาศด้วยวิธีอื่นใด ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาท
เป็นไงล่ะไม่ต้องคิดอะไรมากโดนเขาเล่นเลยไหมล่ะ
ไม่ต้องอย่ามาว่าเราคนเดียวนู่นงานมาไม่สกรีนเลย
งานก็ไม่จะทำอยู่แล้ว เจ้าที่ไหนไม่กิน
อ้าวแล้วนี่คุณทำงานสื่ออ่ะคุณไม่รู้ข้อกฎหมายบ้างเลยหรือไงแล้วคุณทำแบบเนี้ยคุณไม่เห็นใจพวกเราที่สร้างสรรค์ผลงานบ้างเลยเหรอ
ไม่เตือนแล้วนะ
นี่ถามจริงเถอะพวกคุณจบมาจากที่ไหนเนี่ย
มมกรุงเทพครับ
อ้าว นี่เป็นรุ่นน้องมกรุงเทพเหรอเนี่ย เคยเรียนกฎหมายอาจารย์ดิวไหมอาจารย์เขาสอนดีนะคงเรียนกับคนอื่นสิถึงไม่รู้กฎหมายอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วถ้าไม่มีเงินมาจ่ายล่ะคะคุณตำรวจ
งั้นเอาอย่างนี้ ทำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาท
เดี๋ยวพี่จ่ายเงินให้ก่อนแล้วมาทำงานใช้หนี้แล้วกันนะ โอเคไหมครับคุณตำรวจ โอเคไหม
ก็ได้
เดี๋ยวจ่ายให้ก่อนนะงั้นพวกเด็กๆแยกย้ายกันดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบายแยกย้ายกันนะเดี๋ยวมาทำงานให้พี่นะ
ค่ะ
อ้าวไหนบอกไม่มีชู้ก็ไม่ถ่ายไง เอาถ่ายชู้อย่างนี้ไง
น่ากลัวไอ้คนจน
นี่
สดชื่น
ไป
มึงสังเกตหน่อยดิว่าโบราณสถาน
ไม่ต้องไปไปเต้นไป
เออเออ
ไปอาราบิก
สามสี่ ไป ไป
แปะ
เอาละเอาละเดี๋ยวผมจะสรุป
นี่ถามจริงเหรอพวกคุณนี่จบมาจากโรงเรียนไหนเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้กูพูดว่าอะไรวะ เอาอย่างนี้นะ
บอกว่าไม่ต้องแพนมาเพราะมันติดกู
แล้วมึงไปนั่งทำไม